ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo ครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเนี่ยวันนี้เราอยู่กับ The Mimic Book สอง Chapter สอง นะครับ ในด่านทำอาหารหรือว่าห้องครัวของ Zuboshi นั่นเองนะครับ โดยเจ้าตัวนี้แหละคือ Zuboshi นะครับ แล้วก็นำไปโปะคอยยืนอยู่ข้างๆ ให้กำลังใจเรานะครับ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคต่างๆ ในการผ่านด่านนี้นะครับ เพราะเป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากๆ และถ้าเพื่อนๆ เกิดลนขึ้นมาเนี่ยอาจจะแพ้ได้เลยนะครับ และยิ่งถ้าเป็น nightmare นะ กว่าจะได้กลับมาตรงนี้อีกเนี่ยสักพักหนึ่งเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในโหมด nightmare นะครับ เพราะเราจะได้สอนเพื่อนๆได้อย่างครบถ้วน และทุกๆอย่างที่แนะนำไปในคลิปนี้นะครับก็สามารถเอาไปใช้กับ nightmare ได้แบบปกติเลย จริงๆในเรื่องของกติกาเนี่ยน่าจะรู้กันทุกคนแล้วนะครับแต่ขอทวนหน่อยละกันเผื่อใครยังไม่รู้นะครับกติกาก็คือเราจะต้องทำอาหารมาเสิร์ฟเจ้า Zuboshi ตัวนี้นะครับเราจะสามารถดูเมนูอาหารได้จากด้านบนนะครับซึ่งจะบอกทั้งเมนูแล้วก็ส่วนผสมเลยเมนูที่เราจะต้องทำให้ Zuboshi เนี่ยมีทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนะครับนั่นก็คือหนึ่งเมนูลูกตานะครับสองเมนูไก่สามเมนูเนื้อนะครับอันนี้แล้วแต่เราจะเรียกนะครับอ่าเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับว่าแต่ละเมนูจะรูปร่างเป็นยังไงนะครับซึ่งในแต่ละเมนูเนี่ยก็จะมีส่วนผสมประมาณ สองถึงสาม อย่างนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำเมนูก่อนละกันนะครับเมนูลูกตาเนี่ยจะเป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับเป็นเมนูพิเศษนะครับทำง่ายแต่ได้เงินเหมือนกันนะครับนั่นคือเราจะต้องเอาลูกตานะครับผสมกับเส้นพาสต้านะครับก็จะได้เมนูลูกตานะครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูก่อนเลยละกันนะเมนูนี้เนี่ยทำง่ายตรงที่ว่ามันไม่จำเป็นต้องต้มนะครับเดี๋ยวจะสอนก่อนเลย ก็คือเราจะต้องเตรียมถ้วยก่อนนะครับถ้วยหนึ่งถ้วยนะครับไว้ตรงนี้ปุ๊บแล้วเราเนี่ยก็เอาลูกตานะครับใส่ถ้วยนะครับแล้วก็เส้นพาสต้าใส่ถ้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าต้องเอาอะไรผสมกับอะไรนะครับถ้าปกติแล้วเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะครับเหมือนที่เราขึ้นไปต้นคลิปนะครับที่เราพูดถึงเมนูนี้ก่อนเนี่ยเพราะมันทำง่ายนะครับทำไวดังนั้นถ้าสมมติว่าเราว่างจากการรอเมนูอื่นต้มอยู่นะครับเราจะสามารถแวะมาทำเมนูนี้ได้โดยที่ไม่ต้องต้มนะครับและควรทำสำรองไว้อย่างต่ำสองจานเลยต่อมาเดี๋ยวจะพูดถึงเมนูอาหารแบบปกติกันบ้างนะครับนั่นก็คือมีเมนูไก่แล้วก็เมนูเนื้อนะครับซึ่งทั้งสองเมนูเนี่ยเราจะต้องเอามาต้มก่อนนะครับถึงจะเอาไปใส่ถ้วยแบบนี้ได้นะทุกๆเมนูเนี่ยเราจะต้องใช้ถ้วยเสมอนะครับดังนั้นเราอาจจะเอาถ้วยมารอไว้ข้างๆแบบนี้ก็ได้นะครับขั้นตอนที่แนะนำนะครับในการทำเมนูที่จะต้องต้มนะครับนั่นก็คือเราจะต้องหยิบหม้อมาก่อนนะครับแบบนี้อ่ะเอาวางไว้เลยนะครับแล้วเราก็หยิบส่วนผสมนะครับซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราเอาง่ายๆก่อนละกันก็คือไส้กรอกนะครับกับเนื้ออันนี้แล้วแต่เราจะเรียกนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเรียกอันนี้ว่าแฮมก็ได้นะครับเพราะมันเขียนว่าแฮมเห็นไหมก็แล้วแต่ว่าเราจะเรียกยังไงนะครับแบบนี้นะครับนี่คือเมนูต้มอันแรกนะครับหรือว่าอีกเมนูหนึ่งก็คืออ่ะเดี๋ยวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะหยิบหม้อมาก่อนนะวางแบบนี้แล้วเราก็เอาชีสนะครับมาใส่นะครับอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นไก่ชีสแล้วก็ แหนมนะครับผมจะเรียกอันนี้ว่าแหนมนะครับจริงๆมันคือ wrap meat นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวใส่ไก่แล้วก็ใส่แหนมนะครับนี่คือสองเมนูที่ต้องต้มนะครับเอาละวิธีการต้มก็คือเราจะต้องหยิบแบบนี้นะครับแล้วก็มาวางไว้บนเตา เตาแก๊สแบบนี้นะครับนี่คือเมนูเห็นไหมข้างบนนี้ขึ้นอยู่เลยนะครับว่าเมนูเนื้อนะครับก็เราก็เอามาต้มแบบนี้นะครับระหว่างรอต้มนะครับเราก็ไปหยิบถ้วยมาแบบนี้แล้วก็มาวางไว้รอข้างๆนะครับพอต้มเสร็จแล้วเราหยิบมาแล้วเราก็มาใส่ถ้วยนะครับนี่คือเมนูนี้พร้อมเสิร์ฟนะครับเราก็ไปเสิร์ฟได้เลย อ่าวิธีการเสิร์ฟก็รู้อยู่แล้วนะครับก็คือเอามาป้อนมันเลยนะครับแต่ในระหว่างที่เราต้มเนี่ยมันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับในช่วงนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ผ่านง่ายขึ้นนะครับนั่นก็คือการเตรียมอาหารอื่นๆรอเอาไว้นะครับเช่นการทำเมนูลูกตารอก็ได้หรือว่าเตรียมหม้อแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆก็ได้นะครับไว้ที่โต๊ะข้างๆก็ได้เหมือนกันอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะทำได้ไวแค่ไหนนะถ้าสมมุติว่าเราเดินช้าทำช้าเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะแค่เตรียมหม้ออย่างเดียวก็ได้หรือว่าอาจจะแค่หม้อแล้วก็ส่วนผสมสักอย่างหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่แนะนำให้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับอย่าปล่อยทิ้งว่างๆอย่ายืนรอเฉยๆนะนอกจากจะผ่านง่ายแล้วเนี่ยจะทำให้เราได้เหรียญมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งเหรียญสามารถเอาไปซื้อตะเกียงได้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกว่าวิธีเก็บเหรียญหรือว่าเก็บเงินเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเอาไปซื้อตะเกียงกันโอเคสรุปก่อนแล้วกันนะครับก็คือหนึ่งเลยเราจะต้องทำเมนูแรกนะครับแล้วก็ระหว่างที่เรารอต้มเนี่ยให้ทำเมนูถัดไปรอได้เลยซึ่งเมนูถัดไปเนี่ยแนะนำให้เป็นเมนูลูกตานะครับระหว่างรอเพราะว่าทำง่ายไม่ต้องเอาไปต้มนะครับและถ้าสมมติว่าเราทำเมนูลูกตาไปแล้วสักสามอันเนี่ยก็เปลี่ยนไปทำเมนูอื่นก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับสามอันเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับที่สำคัญเลยคือด่านนี้เพื่อนๆอย่ารนนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันขึ้นเมนูอันที่สองมาแทรกเนี่ยเราไม่ต้องสนใจนะครับพยายามทำเมนูแรกให้เสร็จก่อนนะครับนอกจากว่าเมนูที่สองเนี่ยเราทำเสร็จแล้วนะครับกำลังรอเสิร์ฟนะครับก็ไปเสิร์ฟได้เลยนะอ่ามาถึงช่วงท้ายของคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทำตามขั้นตอนที่แนะนำไปนะครับในโหมด Nightmare นะทำให้เพื่อนๆแล้วก็แนะนำให้ดูระหว่างเล่นเลยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งนะครับและถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยและแล้วเราก็เดินทางมาจนถึงห้องครัวจนได้นะครับไปลุย เราจะได้เจอกับ Zuboshi แล้วก็นาเปโปะเพื่อนรักนะครับอ่ะดี ระหว่างเริ่มนะเราทำเมนูลูกตาก่อนเลย เมนูยังไม่ขึ้นมานะครับเห็นไหม ทำเมนูลูกตารอเลยนะ โอเคต่อไปไก่แหนมชีสนะครับอ่ะเราก็ทำไก่ แหนม แล้วก็ชีสนะครับ แล้วก็ไปต้ม ระหว่างต้มเราก็ทำเมนูลูกตาลอยอีกอันนึง แบบชิวๆ อ่าเอาสปาเกตตี้มาใส่อันนึงนะครับเรียบร้อยอ่ะเอาถ้วยไปรอเลย ซึบ โอเคมาแล้ว Zuboshi อันแรกแบบชิวๆเอาไปเลยต่อไปเมนูลูกตาครับโอ้โหทำมาแล้วด้วยเราจะได้เงินสักเท่าไหร่กันเชียวอ่ะเริ่มต้นนับสองร้อยแล้วกันนะครับต่อไปนะเหมือนเดิมเลยไก่แหนมชีสนะครับไก่ แหนม ชีสอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลยนะครับบางคนอาจจะเรียกแฮมเรียกอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราทำเมนูลูกตารอไว้อันหนึ่งแล้วกัน ซื้อ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาถ้วยมารอรับนะครับเหมือนเดิม ซึบ โอเคมาใส่ถ้วยไปเสิร์ฟ ตอนนี้เราได้สามถ้วยแล้วนะครับเมนูลูกตามาอีกแล้วโอ้โหขายดีจริงเลยไป เอาไปเสิร์ฟเลยนะครับจากสองร้อยเราจะได้สักเท่าไหร่กันเชียว ต่อไปเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็น เนื้อเออหยิบไม่ได้เนื้อกับไส้กรอกเลยครับอันนี้ไม่น่ายากนะครับเนื้อกับไส้กรอกโอเคระหว่างต้มรอบนี้เราทำอะไรดีเราทำไก่แหนมชีสรอก็ได้นะครับอ่ะ เพราะว่าเรามีสองอันแล้วนะครับแล้วแต่ละกันเราจะทำอะไรก็ได้นะครับโอเคอ่ะไก่แหนมชีสโอเค จอดรอไว้ก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปใส่ถ้วยข้างหน้าก็ได้นะครับโอเค เอาถ้วยมา ซึบใส่ถ้วยอ่ะไปเสิร์ฟนะครับ เรียบร้อยต่อไปโอ้โหไก่แหนมชีสพอดีเลยโอ้โหอะไรมันจะโชคดีขนาดนี้มาเอาถ้วยมารอไว้ก่อนหนึ่งอันนะครับแล้วก็อ่ะทำเมนูลูกตารอก็ได้นะครับอ่ะใส่ไปใส่ไป ใส่ไปชึบอ่ะระหว่างเราเดินไปตรงนี้เอามารอไว้เลย เฮ้ยไม่ใช่โอ้โหหยิบผิดซึบซึบซึบไปเสิร์ฟ ต่อไปจะเป็นอะไรลูกตาหรือเปล่าลูกตาอีกแล้วครับแหมเรานี่มันโชคดีจริงๆเลยไปเอาไปเสิร์ฟเลยครับลูกตา เงินจะสี่ร้อยแล้วนะเอาไก่แหนมชีสนะครับรอบนี้ก็ไม่น่ายากอะไรนะครับอ่ะหยิบไปเลยเอ่อชีสก่อนก็ได้นะครับแล้วก็แหนมแล้วก็ไก่นะครับ ไก่ซึบมาเอาไปต้มอ่าเรามีหม้อเตรียมไว้แล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่หม้อเรามีของเตรียมไว้แล้วนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะถ้วยโอเคอันนี้ก็มีลนๆบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวทำเมนูลูกตาลอยสักอันหนึ่งแล้วกัน โอเคระหว่างระหว่างนี้เรายังไม่ต้องทำให้เสร็จก็ได้นะครับอ่าไปเสิร์ฟก่อนไก่แหนมชีสเหลือเวลาอีกยี่สิบกว่าวินะครับโอเคเนื้อกับไส้กรอกเหมือนเดิมนะครับทำไม่ต้องยากมากนะครับอ่ะเนื้อกับไส้กรอก เนื้อกับไส้กรอก เอาไปต้มอ่ะแล้วเราก็ใส่ เอ่อสปาเกตตี้นะครับให้เมนูนี้จะได้จบนะครับอ่ะเราเตรียมไว้สักสองอันแล้วผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับต่อไปเราก็เตรียมเลย เตรียมเอาไปใส่ซึบ เรียบร้อยต่อไปจะเมนูอะไรล่ะ เมนูลูกตาอีกแล้วนะครับอ่าไปเสิร์ฟเลยนะยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะนะครับไปเลยรัวๆไก่แหนมชีสเหมือนเดิมนะครับนะเริ่มต้นที่อะไรเริ่มต้นที่ไก่ละกัน ไก่ แหนม แล้วก็ชีสนะครับสามอย่างต้มนะครับแล้วก็เอาอันนี้ มารอก็ได้นะครับอ่ะสองถ้วยเลยแล้วกันเผื่อทำเมนูลูกตาข้างๆนี้นะครับจะได้ง่ายๆซึบ อ่ะไม่ใช่ใส่ผิดถ้วย ซึบอ่าโอเคเมนูลูกตาเสร็จแล้วนะครับอ่ะไก่แหนมชีสไปลุยตอนนี้เหลือสามสิบวินะครับจริงๆแล้วยังไงเราก็ผ่านแล้วนะแต่ว่า ถ้าเราทำได้เยอะเนี่ยเราก็จะได้เงินเยอะนะครับรอบนี้เราจะได้เงินสักเท่าไหร่กันเชียวโอเคไก่แหนมชีสไก่แหนมชีสน่าจะไม่ทันนะแต่ว่าไม่เป็นไรทำไปก่อนก็ได้นะครับ ยังไงเขาคงจะไม่เอาเมนูอื่นถ้าสมมติว่าเราไม่ทำอันนี้ ยี่สิบวิอ่ะอาจจะทันก็ได้นะใครจะไปรู้ ซึบ โอเค แล้วตอนนี้นะครับถ้าสมมุติว่าทันจริงๆเมนูต่อไปจริงๆเราเอามารอไว้ตรงนี้เลยเผื่อจะเสร็จนะครับ โอเคเหลือเจ็ดวิเจ็ดวิไม่น่าทันสำหรับเมนูต่อไปแต่เมนูนี้น่าทันอยู่นะครับ โอเคเรียบร้อยอ่ะนี่ไม่ใช่แกะไม่ใช่ตัวเมนูลูกตานะครับก็ถือว่าจบไป เรียบร้อยนะครับจากสองร้อยเนี่ยเงินเราเด้งมาห้าร้อยสามสิบนะครับก็ได้มาประมาณสามร้อยสามสิบเหรียญเลยทีเดียวนะครับถือว่าเยอะมากเลยนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องBosChooมาเป็นพวกเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ Zuboshi กับด่านทำอาหารของเขาและผมBosChooต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ